นะครับตัวของโรคอะไรต่างๆเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นว่าอ่ำ
ถ้าสิบ่ซิมเด้อ
<laughs> ตัวนี้มันต้องเฮ็ดรสจัดเดี๋ยวยายสิปรุงใหม่อีกคือใส่พริกเพิ่มบักนาว ความเค็มอีก ชอบรสจัดตัวนี้ ข้าวคั่วเพิ่ม
ที่ใช้เป็นอาวุธปืนที่มีทะเบียนหรือไม่
โอ้ยหางเหี่ย
อันนี้คือท่านผู้กำกับบอกว่าอยู่ในขั้นตอนในการสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับ
เด้อ ใส่น้ำบักนาวโอ้ย
ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ถูก
และที่สำคัญก็คือโทษที่เขาตั้งเราเนี่ยมันเป็นเบา
โยโน โนโน
ที่ถูกโทษดำเนินคดีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หมดเลย
เดี๋ยวนะ
อ้าวสมนึงไปไหนล่ะ
อืมน่ากินมากนะเดี๋ยว น่ากินอ่ำนี่น่ากินอยู่แล้ว
คุณนึงไปไหนล่ะ
แซ่บนะสดเลือดนี่ เขายังบ้าน <coughs> เขาเอาบักนั่นไว้อยู่เขาเอาบักนี้มาผู้เดียว เดี๋ยวยังค่อยไปหับเอา
อาจารย์สั้นๆฮะยังไม่ต้องตอบผมถามนี้ก่อนนะครับ แล้วตำรวจแจ้งความ